ไปบ้านแล้วเร็วมามามา ฟ้าวฟ้าวพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมันพี่น้องเบิ่งมันมึนซ้ำไหนพุ่น ลุยป่าเขาพุ่นฮักเบิดบ่นี่ โอ้ยหมอนี่พุ่นพุ่นไอ้ลาเต้ มึงยิงนั่นนั่นนั่นมึงนี่มันขนาดเลยมันกันนี่มันขนาดเลยโอ้เอาเอาเอาลาเต้มาแต่ไสน่ะเอา โอ้ยมาแต่ไสเนาะ ว่าอยู่ ดุกดิกยืนถาผู้ใดถาอ้ายมันนี่ว่าพุ่นพุ่น โอ้ยพุ่นมาแม่นั่งลงโอ้ย นั่งถาผู้ใด โอ้ยังบ่ทันเศร้าคิดถึงหมาแดงตัวนั้นตัวนี้ โอ้ยคักอยู่ลาเต้โตตึง ยังคิดฮอดหมาแดงคือเก่าพุ่นว่าโอ้ยเช้ามากก็สิมานั่งถามันอยู่นี่มันบ่มาดอกลูก เดี๋ยวป้าป๋าหาให้ไหม เอาพากันไปนั่งแนมเบิ่งอีหยังอยู่นั่นหน้าบ้าน ปัดติโตพุ่น โอ้ย มันสิเป็นด่านลอยที่สองตัวนี่ โอ้ยพุ่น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 ยืนแนมจ้องบ่กระพริบโอ้ยเพิ่นเห็นอีหยังน้อ โอ้ย มันพากันไปนั่งหยังอยู่หน้าบ้านฮะ พากันไปนั่งแนมแนมเบิ่งหยังน่ะเอาเอาเอา สองตัวนี่ เอาไปนั่งเฮี้ยงกันเฮ็ดหยังน่ะเอาถ่ายแบบติ ฮะพากันถ่ายแบบติโอ้ย พุ่นโอ้เอิ้นลูกค้า ว้ายสิเป็นนางกวักแทนพี่เหมียวติโอ้ยสองตัวตึง มาเป็นนางกวักประจำร้านพุ่นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาสร้างเฮ็ดไปทั่วแท้ลูกคักอยู่คักอยู่โตตึงโตตึง โอ้ยคักแห้งคักแห้ง ลาเต้โตตึง ลาเต้โตตึงปะโตบักลาเฮ็ดหยัง บ้าคือยืนเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้ปะโต มองอยู่ไหมพุ่นพุ่นพุ่นไปแล้ว ลาเต้ บักลาขุดหาอีหยังกันเนี่ยฮะโอ้ยพุ่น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 โอ้โหโหโหปาดพุ่นพุ่นไว้พุ่นแหงเว้าแหงขุดไว้หมอนี่ปาดขุดอุโมงค์แล้วขุดอุโมงค์แล้วปะโตย ไว้ ไอ้ขุดรถไฟใต้ดินติอุโมงค์รถไฟใต้ดินติช่างว่าเนี่ย อย่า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  ว้าอย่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 า เอาดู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  เอาอย่างลูก นี่มันนมเปรี้ยวหมากินได้ที่ลูก เก่งขนาด เก่งเก่งเสาว่า